ต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้รับชมการแสดงละครเวที สุดยิ่งใหญ่อลังการที่ทุกท่านรอคอย จากบทประพันธ์อันลือเลื่องของท่านสุนทรภู่ มหากวีสี่แผ่นดิน ด้วยเรื่องราวความรักที่ซับซ้อน พร้อมเรื่องราวที่ซ่อนเร้น ในเรื่องพระอภัยมณี ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร กำลังจะเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้ชมณบัดนี้
สวัสดีครับ สุดหล่อแบบกระผมก็พระอภัยมณีเป่าปี่เก่งครับ
ส่วนสุดที่จะหล่อแบบกระผมก็สินสมุทรบุตรชายเสด็จพ่ออภัยมณีครับ
สินสมุทรไหนเจ้าลองเป่าปี่ให้พ่อฟังหน่อยสิ
ได้จ้ะเสด็จพ่อ
ไม่ใช่ เจ้าจับผิด มาพ่อจะจับให้ดูเป็นตัวอย่าง ต้องจับแบบนี้ อ้าวแล้วแม่ของเจ้าไปไหนนี่
น้องอยู่นี่เพคะ เด็กพี่น้องคิดถึงคิดถึง ไม่น้องหมุดก่อนหน่อยนะคะ งูอะจุ๊บจุ๊บชื่นใจที่สุดเลยสีสมุนลูกรักมาให้แม่ก่อนหน่อยมา ชื่นใจชื่นใจ เด็กพี่อภัยไหมคะ วันนี้น้องว่าจะไปแมคโครโลตัสบิ๊กซีนะเพคะ อาหารสดของเราหมดแล้ว น้องอยากกินสเต็กเนื้อฉ่ำๆอะเพคะ
แต่ลูกอยากกินหมูกระทะย่างเนยหลังบิ๊กซีนะท่านแม่
แต่พี่ว่าน้องไปเก็บเห็ดถอบดีกว่า พี่อยากกินเห็ดถอบต้มเค็ม
ฝ่ายสินสมุทรไม่ห่างจากพระบิดา ซึ่งรักพ่อมากกว่าแม่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะพ่อไม่เคยดุตน
อ้าว เสด็จพ่อหลับอยู่นี่นา ไปหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า
โอ้ยผมแค่อยากจะชวนไปที่หาดแค่ตอนนี้ผมก็เหงาอยู่นี่นาแค่อยากจะเจอโอ้ยผมแค่ออกมาเจอกันได้เปล่า Baby ไม่ต้องกลัวผมไม่กัด โอ้ยพาเธอลองดำน้ำไปดูปลาดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้ยไม่ต้องมาฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณส่วนผมน่ะชอบคุณนะแบบว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you.
นี่พวกเจ้าเป็นใครกัน ทำไมมีหางครึ่งหนึ่งล่ะ แล้วเป็นคนทำไมมีหางได้ นี่ทำไมข้าถามแล้วไม่ตอบ ข้าเริ่มมีน้ำโหแล้วนะ ได้ มานี่เลย
หลังจากที่สินสมุทรจับเงือกเฒ่าได้ จึงลากขึ้นกลางหาดเพราะเห็นว่ามีรูปร่างประหลาดจึงคิดจะเอาไปให้พระอภัยมณีดู เมื่อถึงถ้ำก็ตะโกนเรียกหาพระบิดา พระบิดาตื่นขึ้นเห็นสินสมุทรลากเงือกเข้ามา
สินสมุทรนี่ลูกไปเอาเงือกมาจากไหนกัน
สินสมุทรจึงเล่าเรื่องราวตั้งแต่เปิดถ้ำจนเอาเงือกเข้ามาให้พระอภัยมณีฟัง
เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้แหละเสด็จพ่อ
นี่เจ้าเปิดแผ่นหินเหรอสินสมุทร บันไลแล้วงานนี้ ลูกรู้ไหมถ้าแม่ของเจ้ารู้จะโกรธมากด้วยกลัวจะพาพ่อหนี แล้วเราจะพากันตายหมดนะลูก
ทำไมเสด็จแม่ต้องโกรธด้วยล่ะเสด็จพ่อ
ฟังให้ดีๆนะ แม่ของเจ้าเป็นยักษ์
พระอภัยมณีจึงเล่าเรื่องราวให้สินสมุทรฟัง เมื่อสินสมุทรได้ฟังก็ร้องไห้เสียใจที่ตนมีแม่เป็นยักษ์ ฝ่ายเงือกน้ำนั้นฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่อง จึงขอให้พระอภัยมณีไว้ชีวิต และจะให้ตนทำอะไรก็ได้
ท่านได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด ข้าขอชีวิต และให้ข้าทำอะไรก็ได้ ได้โปรดเถิดท่าน ไว้ชีวิตข้าเถิด แล้วข้าจะเกลี่ยทรายให้ท่านเอง นางผีเสื้อสมุทรจะได้ไม่รู้
ได้ข้าจะไว้ชีวิตท่าน แต่ข้าต้องการหนีนางผีเสื้อสมุทร แต่ไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ใด
ข้าทราบดี ที่นี่คือแม่น้ำอโนมาน เขตของนางผีเสื้อสมุทร ทิศเหนือเป็นมหิงสะสิงขร ทิศใต้เป็นเกาะแก้วมังกร ใช้เวลา7 เดือนถึงจะไปถึง แต่แถวนี้ไม่มีบ้านเรือนเลย นานๆจะมีเรือแบล็คเพิร์ลของกัปตันแจ็คสเปโร่มาจากแถบคาริบเบียนบ้าง และตัวข้าฟังภาษามนุษย์รู้ เพราะปู่ย่าเป็นมนุษย์ ข้าอายุ 580 ปี ข้ารู้จักโยคีอยู่องค์หนึ่ง อยู่เกาะแก้วพิสดารและมีมนต์มากมาย ใช้เวลา7 วัน แต่ต้องถ่วงเวลานางผีเสื้อสมุทรนะ เพราะเพียง3 วัน นางก็จะตามเราทัน
ดี <laughs> ถ้าอย่างนั้นวันที่ 26 มิถุนายน เจ้ามารับข้ากับลูกสินสมุทรที่นี่นะ
เมื่อเงือกเฒ่ากลับไป พระอภัยมณีจึงให้สุดสาครปิดปากถ้ำไว้ดังเดิม
เด็กพี่ น้องหมุดสุดสวยกลับมาแล้วเพคะ มีของชอบของเด็กพี่และลูกศิษย์สมุทรด้วยนะเพคะ นี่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 นะพี่ค่ะเห็ดถอบต้มเค็ม ชุดหมูกระทะ อ้าว มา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 น้องป้อนนะเพคะ อ้าม อ้าม อ้าม
สินสมุทรมากินข้าวกับพ่อมา แล้วน้องหมุดไม่กินเหรอ
ไม่เพคะ น้องกินอิ่มแล้วเพคะ
เมื่ออิ่มหนำสำราญแล้ว ทั้งสามจึงนอนหลับเพื่อพักผ่อน ทันใดนั้น นางผีเสื้อสมุทรก็สะดุ้งตื่นและร้องไห้ทันใด
เจ้าเป็นอะไร
น้องฝันร้ายเพคะ
แล้วฝันว่าอะไรหรือ
มีเทวดาเอาค้อนมาทุบน้อง แล้วควักเอาดวงตาของน้องไปเพคะ
เสร็จกูแน่อียักษ์
เมื่อกี้เสด็จพี่พูดว่าอะไรนะเพคะ
พี่บอกว่าฝันของเจ้าร้ายนะเทวดาที่เจ้าเห็นคือมัจจุราชและฝันครั้งนี้อาจทำให้เจ้าตาย ซึ่งพี่ไม่อยากให้เจ้าตายเลย พี่เสียใจถ้าเจ้าต้องตายจากพี่ พี่คงทนอยู่ไม่ได้
แล้วน้องจะทำยังไงดี มีทางแก้ไหมเพคะ
วิธีแก้มีมาแต่โบราณ เจ้าจะต้องบำเพ็ญศีลภาวนาที่ตีนเขาผู้เดียว โดยอดน้ำ อดข้าว อดปลา ห้ามขี้ห้ามเยี่ยว3 วัน แล้วจะรอดตาย
ตอบได้ไหมเพคะ
ไม่ได้
นางผีเสื้อสมุทรจึงออกเดินทางเพื่อไปบำเพ็ญศีลภาวนา หลังจากนั้นเงือกเฒ่าก็มารับพระอภัยมณีตามที่นัดหมายกันเอาไว้
นี่คือเมียกับลูกข้าเอง เรารีบไปกันเถอะ ชักช้าเดี๋ยวนางผีเสื้อสมุทรตามทันแล้ว พวกเราต้องตายแน่ๆ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ 3 2 1
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรไปบำเพ็ญศีลภาวนา ด้วยการอดข้าวอดปลา ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นเวลา3 วัน 3 คืนติดต่อกัน ร่างกายก็อ่อนกำลังลง จวนเจียนจะถึงชีวิต เมื่อครบกำหนดแล้วก็หาผลไม้กิน แล้วกลับมายังถ้ำ เห็นประตูถ้ำเปิดอยู่ นางก็รีบเข้าไปดูแต่ก็ไม่พบใคร นางตกใจมาก แลดูปี่ที่พระอภัยใช้เป่าก็หายไปด้วย นางจึงรู้ทันทีว่าได้พากันหนีนางไปหมดแล้ว
เด็กพี่ เด็กพี่ เด็กพี่อยู่ไหนเพคะ ลูกศิษย์สมุทรปีกก็ไม่มี หรือว่า เด็กพี่จะหนีไปแล้ว
นางผีเสื้อสมุทรเสียใจมากที่ทั้งลูกและผัวได้หนีจากไป แล้วก็เกิดเป็นความโกรธ ออกติดตามดูร่องรอยในมหาสมุทรก็ไม่พบ จึงเรียกสมุนของตนที่เป็นปีศาจภูตพรายมาซักถาม
คาถานารุโตะอาวุธจัมโบอาวุธจัมบะคาถานารุโตะอาวุธจัมโบอาวุธจัมโบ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 
มาแล้วเลยเจ้าหญิงทะเล เจ้าเห็นลูกและผัวของข้าหรือไม่
ข้าเห็นพวกเงือกพามนุษย์ไปทางทิศใต้ เมื่อคืนวานซืน
นางผีเสื้อสมุทรรู้ความจริงก็โกรธมาก แล้วจึงแปลงกายกลับเป็นยักษ์ดังเดิม ฝ่ายพระอภัยมณีหนีนางยักษ์มาได้5 วัน 5 คืน เห็นท้องฟ้าดำทะมึนมาจากข้างหลัง
เกิดอะไรขึ้นหรือ
นางยักษ์ผีเสื้อน้ำกำลังตามมา
คงจะตามมาทันกันในวันนี้ หนีไม่พ้น เห็นทีพวกเราจะตายด้วยกันแน่แน่
Oh my gosh!
เขาว่าให้พวกท่านหนีไปก่อนเถิด
เอาอย่างนี้ละกัน ข้าจะถ่วงเวลานางผีเสื้อน้ำไว้ก่อน ข้างหน้าเป็นเกาะแก้วพิสดาร แล้วเราไปพบกันที่นั่น ลูกเงือก เจ้าจงพาพระอภัยมณีไปที่นั่นก่อน แล้วพ่อกับแม่จะตามไปทีหลังนะลูก
Yes, Daddy.
ทุกคนรีบไปกันเถอะชักช้าจะไม่ทันการ
ฝ่ายนางผีเสื้อสมุทรตามหาลูกและผัวไม่พบ จึงอ่านคัมภีร์พระเวทเพื่อมองหาพระอภัยมณี เมื่อเห็นแล้วก็ติดตามไปพบเงือกยายกับตา
เจ้าเงือกเฒ่าทั้งสอง จะพาลูกและผัวของข้าไปซ่อนไว้ที่ไหน
ข้าไม่รู้ ข้าไม่เห็นใครเลยจริงๆ
ไม่รู้หรือ มันตายซะเถอะ
นางผีเสื้อฆ่าสองเงือกแล้ว จึงหักขาฉีกแขน แล้วเคี้ยวกินเงือกทั้งสอง จากนั้นก็ออกติดตามพระอภัยมณีต่อไป ฝ่ายโยคีที่อยู่บนภูเขาณเกาะแก้วพิสดารกับพวกเรือแตกทั้งหลาย มีทั้งจีน แขก ไทย ชวา ฝรั่งจำนวนมาก พระโยคีได้ยินเสียงดังโครมครามก็จับยามสามตาดู
อ่ะ ใครอยากได้เลขเด็ด เริ่มค่ะ
องค์เทพสามตาละมาดลใจ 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 องค์เทพสามตาเรามาดลใจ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 
พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรมาถึงฝั่ง นางผีเสื้อสมุทรตามมาทันเกือบจะจับพระอภัยมณีได้ แต่พระโยคีก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทัน
ช่วยด้วยช่วยด้วยท่านโยคีช่วยพวกเราด้วย
เข้ามาเข้ามาทุกคนรีบเข้ามา
เด็ดพี่ กลับมาหาน้องนะเพคะ
ไม่พี่ไปกลับไปกับเจ้าหรอก พี่ไม่ได้รักเจ้า กลับไปเถอะน้องหมุด
เด็ดพี่ เด็ดพี่อภัยเพคะ เด็ดพี่ เด็ดพี่กลับมาอยู่กับน้องนะเพคะ ลูกสินสมุทรกลับมาหาแม่ก่อน
ไม่เสด็จพ่อเป็นคน ส่วนแม่เป็นยักษ์ อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
พี่ไม่กลับไปกับเจ้าหรอก พี่จะอยู่กับน้องเงือกสุดสวย เจ้านั่นแหละที่ต้องกลับไป
Go away.
ร้องรำคร่ำครวญดังยักษ์สาเศร้าโศกโศกาเพราะพี่อภัยจะจรณีนี้จากไกลพอหมดเยื่อใยในสัมพันธ์ตัวหน้ารังเกียจเดียดฉันไม่อาจคู่กันไปได้ดอกมนุษย์กับยักษ์ผู้นอกคอกพี่บอกว่าเกินจะคู่ควรไม่ต้องทำดีสักเท่าไรเป็นไปไม่ได้จะร่วมทางแต่กลับไปหลงคนมีหางไม่ต่างอะไรกับมัจฉาต้องเฝ้าดูแลปรนเปรอพี่เรื่องบำเรอให้เสพสมแล้วใหญ่ต้องทุกข์มาระทมต้องจมความช้ำแทบขาดใจพี่เลือกไปรักหญิงใหม่ที่เข้ามาได้ไม่นานนักฉันทำกันได้พอยอดรักพี่เลือกจากยักษ์ไปรักปลาพี่เลือกหมดสิ้นความดีนารีคนใหม่เข้ามาเชิญหมดสิ้นถ้อยคำจะเอื้อนเอ่ยรักต้องลงเอยด้วยน้ำ
หยุดนะนางผีเสื้อน้ำ
โยคี แก่แล้วยังจะมายุ่งกับเรื่องผัวผัวเมียอีกหรือ จะอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
เอาสิข้ากับเจ้าจะได้เห็นดีกัน เด็กๆ
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าไว้ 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 อะไร จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทอ อปัตติยาอปฏิเทเทตูอปัตติโทอปฏิ เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ อากาชาเซโม เอากระโซเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกพระอาจารย์ไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดูทำไม
อะไรของมึงเนี่ย เอาไป
โอมานันตาปัจชยเยอปฏิเทเทธาอปัตติยาอปฏิเทเทตูอปัตติโทอปฏิ
<laughs> ตายซะเหอะนางผีเสื้อสมุทร
เดี๋ยวช้าก่อนข้าขอเปลี่ยนตัว
อกข้าสถานหัวใจแลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์ แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลายต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่ให้บอบช้ำกลับมาเถิดนาแก้วตาของข้า ดวงมณี พี่เสื้อยักษ์สียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสายไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงระกำเป่าปีสังหารให้ตายก็ยอมรัก จะหักใจ จนนาทีสุดท้าย แม้หัวใจจะทรมาน อุ่นไอเธอนั้นยังช่วยบรรเทา หัวใจ
ขอเสียงปรบมือให้ชุดการแสดงนี้หน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยลูกเก่งมากๆเลย เป็นปีแรกที่ทำละครเวทีสนุกไหมคะ นี่คือหน้าตาของนักแสดงทุกคนเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เขาอีกที เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวด้วยนะคะ